สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ วันนี้มี บทวิเคราะห์ดีๆจากอาจารย์เสรีวงษ์มณฑา มาบอกกล่าวมาเล่าให้ฟังกันนะครับ มีคนไปตั้งประเด็นทำนองว่าเมื่อรวมไทยสร้างชาติ ตั้งพรรคการเมือง และพลังประชารัฐก็มีพรรคการเมืองอยู่ เพราะฉะนั้นสส ที่เป็นของพลังประชารัฐเดิมเนี่ย หารสองสิครับ นี่แหละครับพอไปตั้งประเด็นแบบนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยอาจารย์เสรีก็เลยต้องมาอธิบายให้ฟังกัน อาจารย์เริ่มต้นอย่างนี้นะครับบอกว่าถ้าคนสองคนเนี่ยลงทุนทำธุรกิจด้วยกัน คนหนึ่ง ออกทุนไป 90% อีกคนหนึ่งลงทุนแค่ 10% ทีนี้พอจะเลิกเป็นหุ้นส่วนกันเนี่ยนะครับการแบ่งสมบัติจะเอาไปคนละครึ่งเนี่ยมันไม่ได้นะครับ คนที่ลง 90% ก็ต้องได้ 90% สิครับ ส่วนคนที่ลงไป 10% ก็ต้องได้ 10% เหมือนกัน ก็เช่นเดียวกับเสน่ห์ของพลังประชารัฐเมื่อปี 2562 นั่นแหละครับเป็นทุนของลุงตู่เนี่ย มากกว่า 90% เป็นของลุงป้อมไม่ถึง 10% ครับเพราะฉะนั้นเมื่อสองลุงแยกทางกันแล้วเนี่ยนะครับทำไมถึงมีคนวิเคราะห์ว่าพลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติเนี่ย จะต้องแบ่งจำนวนสสกันคนละครึ่งทำไม การวิเคราะห์นี่จะอ้างเหตุผลว่าพลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติมี voter หรือว่าคนที่โหวตให้เนี่ยกลุ่มเป้าหมายเดียวกันเพราะฉะนั้นก็เลยแบ่งกันคนละครึ่ง การใช้คณิตศาสตร์อย่างง่ายๆแบบนี้เนี่ยมันตื้นเขินไปหน่อยนะครับ อาจารย์บอกว่าแม้จะมีกลุ่ม voter ที่เป็นเป้าหมายเดียวกันก็จริง แต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะลงคะแนนให้กับพลังประชารัฐครึ่งหนึ่ง แล้วลงให้กับรวมไทยสร้างชาติอีกครึ่งหนึ่งซะที่ไหนล่ะครับ พอไม่มีลุงตู่อยู่ในพลังประชารัฐเนี่ยพลังเสน่ห์ของพลังประชารัฐมันก็หายไปเท่ากับทุนของลุงตู่นั่นแหละครับ ลุงตู่นี่เป็นเสมือนวิญญาณของพลังประชารัฐเมื่อลุงตู่ไปจากพลังประชารัฐแล้วก็เหมือนกับวิญญาณเนี่ยออกจากร่างไปแล้ว เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยนะครับคิดดูเถอะครับว่าพลังประชารัฐที่เป็นร่างไร้วิญญาณเนี่ยจะเป็นยังไง รวมไทยสร้างชาติมีลุงตู่อยู่ด้วยนะครับ คนที่เคยเลือกพลังประชารัฐก็จะตามไปเลือกรวมไทยสร้างชาติเป็นจำนวนมากในสัดส่วนที่มากกว่าคนที่จะเลือกพลังประชารัฐ เหมือนกับเมื่อปี 2562 เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าสสเก่าที่เป็นดาวฤกษ์ทั้งหลายเนี่ยจะชนะการเลือกตั้งเสมอๆนะครับ ตัวอย่างก็มีให้เห็นแล้วว่าในปี 2562 เนี่ยมีสสเก่าที่สอบตกกันเป็นจำนวนมากสสใหม่เนี่ยเข้าไปครึ่งสภาเลยเพราะว่าคนเนี่ยเขาเลือกพลังประชารัฐเพื่อให้ลุงตู่เป็นนายกรัฐมนตรี ครั้งนี้ก็อาจจะเหมือนเดิมนะครับพรรคต่างๆที่พยายามจะดึงสสดาวฤกษ์เข้าพรรคเนี่ย ก็อย่าเพิ่งกระยิมยิ้มย่องว่าจะได้สสเป็นจำนวนมากนะครับ ถ้าเกิดกระแสลุงตู่อยู่ต่อเพื่อสารงานต่อจุดติด voter จะเลือกคนของรวมไทยสร้างชาติ พวกเขาจะเลือกโดยไม่จำเป็นต้องรู้จักผู้สมัครของรวมไทยสร้างชาติก็ได้ เพื่ออะไรครับ เพื่อให้ลุงตู่เนี่ยได้อยู่ต่อ พวกเขาจะยินดีที่จะไม่เลือกสสที่เขาเคยเลือก ถ้าคนนั้นไม่ได้สังกัดรวมไทยสร้างชาติ สองลุงแยกกันเนี่ยคะแนนไม่ได้หารสองแบบคณิตศาสตร์อย่างง่ายนะครับ voter ไม่ใช่สิ่งของที่ใครๆเนี่ยเที่ยวจะจับไปวางเอาไว้ตรงไหนก็ได้ไม่ใช่ พวกเขามีสมองที่จะใช้เป็นข้อมูลเป็นเหตุเป็นผลในการลงคะแนน พวกเขามีอารมณ์มีความรู้สึกว่าเขาชอบใครเขารักใครเขาอยากจะสนับสนุนใครถ้าเกิดใครคิดว่า voter รักทั้งสองลุงเท่าๆกันเนี่ย หาเวลาว่างหน่อยครับ คิดใหม่ คิดให้เห็น ความเป็นจริงบ้างนะครับคนขายเสื้อผ้าถ้าเกิดจะผลิต 1,000 ตัวแล้วผลิตไซส์ S ออกมา250ตัว ผลิตไซส์ M ออกมา250ตัว ผลิตไซส์ L ออกมา250ตัวแล้วก็ผลิตไซส์ XL ออกมา250ตัวถ้าผลิตอย่างนี้เนี่ย อาจารย์ใช้คำว่าเจ๊งนะคะ ทั้ง4ขนาดจะต้องผลิตไม่เท่ากันตามลักษณะของกลุ่มลูกค้าที่มีสัดส่วนคนตัวเล็กตัวใหญ่ในตลาดไม่ใช่การหาร4นะคะ